แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ช่วยดูแลกระดูกและข้อค่ะทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดหลังปวดเอว ปวดหลังชาล้าวลงขา หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ดีบูนของเรานะคะ มีอยู่ 2 แบบเป็นดีบูนแบบผงชงดื่มนะคะ แล้วก็ดีบูนแบบแคปซูลนะคะ เดี๋ยวเนี่ยคือกล่องนี้นะคะ จะเป็นดีบูนแบบผงชงดื่มนะคะ ตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ ดีบูนแบบผงชงดื่ม 1 กล่องมี 5 ซองค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรเข้มข้นทานน้อยได้ผลไวนะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดมากปวดเรื้อรังนะคะ ดูแลรักษามาหลายวิธี แล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำเป็นสูตรผงชงดื่มฟื้นฟูในช่วงแรกนะคะ 10-15 วันใช้แค่ 3 กล่องค่ะทุกคน อาการปวดจะทุเลาเบาลงเลยนะคะ ใน 1-2 ซองแรกที่เริ่มทานนะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ ใครที่มีอาการปวดนะคะ แบบผงชงดื่มค่ะ 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะดีบูนแบบแคปซูลนะคะ 1 กล่องก็จะมี 30 แคปซูลค่ะทุกคนทานได้ 15 วันนะคะ ต้องการทานเพื่อบำรุงป้องกันนะคะ อาการปวดข้อปวดเข่านะคะ หรืออยากเพิ่มความสูงนะคะ หรืออยากเสริมสร้างแคลเซียมให้กระดูกแข็งแรงเสริมสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะ วิธีการทานง่าย ๆเลยนะคะทานตามน้ำหนักค่ะถึงจะได้ผลไวนะคะ ใครที่มีน้ำหนัก 60 ขึ้นไปนะคะ แนะนำทานวันละ 2-4 เม็ดนะคะ หลังอาหารเช้าหรือหลังอาหารเย็นได้เลยนะคะ ใครที่มีอาการยังไงนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากับเจี๊ยบตามเบอร์ด้านล่างนะคะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆค่ะทุกคนมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ 30 สายแรกนะคะ ที่โทรเข้ามาวันนี้นะคะ 0988314436 0988314436 นะคะ เจี๊ยบรอรับสายให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่ค่ะ